สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมา เช้านะคะ เช้าของวันที่สิบเก้านะคะ เป็นไงคะ เอฟ ซี ฝนตกไหมคะทางบ้านทางบ้านป้าแมวเมื่อคืนก็ตกนิดหน่อยแต่ก็อากาศร้อนนะคะ วันนี้ป้าแมวมีต้นไม้จัดเป็นชุดนะคะ ชุดเป็นฟอร์มกอ มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ ฟอร์มกอละสามร้อยบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีแบบโอนนะคะ ถ้าไปทางป้าแมวขอค่าไปทางสามสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ค่ะป้าแมวขอฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะนี่นะคะ เบอร์ป้าแมว add ไลน์โทรหาป้าแมวได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชุดที่หนึ่งกันเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ถ้าเกิดป้าแมวรับสายไม่ทัน หรืออย่างไรวันนี้เดี๋ยวป้าแมวตอบกลับนะคะ พยายามโทรย้ำหน่อยนะคะ เอฟ ซี เนาะป้าแมวจะไปให้หมอเขาดูแผลหน่อยนะคะ ว่าแผลมันก็ลึกมากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้คือพญาดำรงค่ะ เอฟ ซี พญาดำรงนะคะ ในกระถางมีต้นเดียวนะคะ ด้านนี้ค่ะ เป็นดารานพรัตน์ด่างชมพูนะคะ ออกด่างชมพู ต้นนี้หายากมากนะคะนี่นะคะ ออกด่างชมพูค่ะป้าแมวมีมาให้ในกระถางนี้มีมาสองต้นนะคะ ด่างชมพูค่ะ สวยนะคะ เอฟ ซี ด่างชมพู ตอนนี้เป็นไม้ เป็นไม้ที่ทุกคนต้องการไปแล้วนะคะ แล้วก็ ป้าแมวไม่ได้แอบอ้างนะคะ คือมีประเทศจีนอ่ะ ถ้าต้นไหนเขาสั่งปุ๊บขอให้ได้เพจนี้เข้าซื้อหมดเลย อันนี้ป้าแมวมีนิดๆหน่อยๆมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ ชาวไทยเรานะคะ หรือท่านต่างชาติก็อยากจะซื้อป้าแมวไปไว้ก็ซื้อได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้พญาดำรงนะคะอันนี้ ดารานพรัตน์ด่างชมพู อันนี้สวยมากค่ะ มีมากระถางเดียวค่ะในกระถางนี้สองต้นค่ะ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ไก่เศรษฐีนะคะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนกระถางเป็นหกนิ้วเลยนะคะ ไก่เศรษฐีป้าแมวไม่ได้เปลี่ยนกระถางเนาะในกระถางนี้มีสองต้นไซส์ใหญ่เลยนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วค่ะ นางสวาหะค่ะ เอฟ ซี นี่เป็นบอนที่บอนสีที่ต้องการมากเลยนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ นางสวาหะนะคะ อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สองค่ะ เอฟ ซี ชุดที่สองนะคะ ได้นางรากสดเทวีด่างสวยๆไปคู่กับนางพิ้วนะคะ นี่นะคะ ชุดที่สองเนาะ มีกวนอิมนะคะ กวนอิมในกระถางนี้ได้ไปสามต้นเลยค่ะ เอฟ ซี กวนอิมนะคะ แล้วก็แตกกอใหญ่มาเนี่ยจะสวยมากนะคะ กวนอิม แล้วก็มีหลวงพ่อพูนค่ะ อยู่ในชุดที่สองนะคะ หลวงพ่อพูนในกระถางนี้ได้ไปสองต้นค่ะ แล้วก็นินอายาลาค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ นินอายาลากำลังกัดสีออกมาเลยนะคะ ต้นนี้น่าจะคู่ไปกับ หนุมานหรือนาลียังไม่แน่ใจนะคะ เป็นบอนด่างนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวก็ให้คู่ไปเลยไม่เอาออกนะคะ ให้ เอฟ ซี ไปแยกเอานะคะ อยู่ในชุดที่สองนะคะ เอฟ ซี ชุดที่สองค่ะ นี่นะคะ ค่ะต่อมาค่ะ เอฟ ซี เป็นชุดที่สามค่ะป้าแมวเอาเป็นฟอร์มกอมาให้กันเลยนะคะวันนี้แบบ ขอบคุณมาจัดเป็นชุดขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยซื้อบอนสีชายชนป้าแมวเมื่อวานนี้นะคะ แทบหมดตู้เลยนะคะ เอฟ ซี แทบจะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่เลย ก็ยังเหลือนิดหน่อยประมาณสี่ห้ากระถางนะคะ ค่ะณต้นนี้ค่ะชุดที่สามค่ะ สุชาดานะคะ สุชาดาใช่ไหมเดี๋ยวป้าแมวดูชื่อก่อนลืมชื่อ สุชาดานะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเขาจะป้ายออกมาสวยๆแบบนี้นะคะ ได้สุชาดาไปหนึ่งกระถางนะคะ พญาดำรงนะคะ ป้ายสวยๆเลย นาลีบูรพาค่ะในกระถางนี้มีสองโก้ต้นนะคะ แล้วส่วนต้นนี้มีสามสายพันธุ์นะคะ เอฟ ซี อ่าได้ มัคควานนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็น เอ๊ เหมือนอันนี้ก็เหมือนเนาะ มีสีกาญจนาป้ายหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ได้ ต้นนี้ชื่ออะไรนะ มีรัตนสินมัคควานนะคะ แล้วก็นาลีบูรพาค่ะ ต้นนี้จะเป็น ไอเหมือนนารายณ์เรืองภพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้นนี้ยังยังไม่ออกสีนะคะ เอฟ ซี นะคะในในชุดที่ สี่นะคะ ชุดที่สี่ไหมเนี่ยชุดที่สามค่ะ เอฟ ซี ชุดที่สามนะคะ นี่นะคะ ได้เป็นฟอร์มกอไปนะคะ เอฟ ซี แต่ พญาดำรงนี่มีต้นเดียวนะคะ ชุดที่สามค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่นะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆทุกกระถางนะคะ ชุดที่สี่นะนี่นะคะ โชคล่ำซำเป็นฟอร์มกอนะเป็นเป็นบอนด่างสวยนะคะ โชคล่ำซำนะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะ โชคล่ำซำนะคะ เอฟ ซี ด่างสวยค่ะ แล้วก็ได้ดารานพรัตน์เปิดด่างนี่นะคะ ด่างสวยค่ะนี่ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ ออดิบค่ะออดิบด่างสวยมากนะคะ อันนี้สวยค่ะ ด่าง นี่นะคะ ได้ออดิบด่างมีมีต้นเดียวค่ะ เอฟ ซี ก็จะเก็บไว้แล้วก็แบ่งให้ เอฟ ซี ไปดีกว่านะคะ มีต้นเดียวค่ะออดิบด่าง แล้วก็มีชายชนในกระถางนี้ได้ไปสองต้นค่ะ หลอดใหม่มาแดงทั้งสองต้นเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ชายชนนะคะ อยู่ในชุดที่สี่ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ห้าค่ะ ชุดที่ห้าก็ยังได้ โชคล่ำซำในกระถางนี้มีสองต้นนะคะไอ้ใบนี้ออกด่างเหลืองมานะคะเขาจะออกด่างเหลือง ด่างชมพูแล้วก็ด่างขาวนะคะ โชคล่ำซำนะคะ ได้ไปสองต้นนะคะ กระถางนี้นะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ เศรษฐีพันล้านนะคะ นี่เปิดด่างมาแบบนี้นะคะ เศรษฐีพันล้าน ต้นนี้ไม่ใช่เศรษฐีพันล้านนะคะ น่าจะเป็นเท้าลำไพแดงนะ รวมไปด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ชื่อปัชชานะคะ ปัชชา แล้วก็ คู่ไปกับนางเกาสุริยานะคะ แล้วก็มีชายชนแดงสวยๆอย่างนี้ค่ะ ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในชุดที่สี่ค่ะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่สี่นะคะ นี่นะคะ ชุดที่สี่จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่ห้าค่ะ ชุดที่ห้า ชุดที่ห้านะคะ ได้ชายชนแดงสวยๆแบบนี้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ หลอดใหม่มากระแดงสวยแล้วนะคะ ชายชนนะ ด้านนี้ได้ไปสองต้นนะคะ เป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะ เอฟ ซี เอาหัวทำจำนวนได้เลยนะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ ศิลาเพชรนะคะ เอฟ ซี ศิลาเพชรค่ะ แล้วต้นนี้ได้ลาดดำเนินเป็นฟอร์มกอไปนะคะได้ไป ได้ไปสามต้นนะคะลาดดำเนินฟอร์มกอค่ะแล้วก็ได้มัคควานนะคะกระถางนี้มีสองต้นค่ะ ชุดนี้อยู่ในชุดที่หกนะคะชุดที่หกจ้ะ ต่อมาชุดที่เจ็ดค่ะมีเจ้าปอแก้วนะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะเจ้าปอแก้วในกระถางนี้มีสองต้นวิชุดานะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยได้ไปสองต้นนะคะเศรษฐีสุพรรณค่ะได้ไปสองต้นค่ะ แล้วมาต้นกระถางนี้ได้ชายชนนี่นะคะป้ายแดงแบบนี้มาแล้วนะคะคู่ไปกับรัตนสินนะคะชายชนคู่ไปกับรัตนสินนะคะ เอฟ ซี นี่นะ อยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่เจ็ดจ้ะต่อมาเป็นชุดที่แปดค่ะ ชุดที่แปดก็ยังอยู่ชายชนอยู่นะคะชายชนนะคะหลอดใหม่มาแดงแล้วเนาะได้ชายชนไปสองต้น มัคควานได้ไปสองต้นค่ะ เอฟ ซี แล้วก็สุชาดานะคะสุชาดานี่นะคะกัดสีสวยเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ แล้วป้าแมวให้เหลืองด่างเกยชัยเหลืองด่างเกยชัยเนี่ยเขาจะมีสองหน้านะคะหน้านี้จะเป็นหน้าเข้มค่ะอีกหน้าหนึ่งจะออกหน้าชมพูนะคะนี่หน้าเข้มออกแดงกัดออกมาสีเขาจะด่างสวยนะคะหน้าชมพูก็จะสวยอีกแบบหนึ่งคนละแบบนะคะ นี่นะคะหลอดใหม่มาก็กัดป้ายออกมาแล้วนะ อยู่ในชุดที่แปดค่ะ ต่อมาชุดที่เก้าค่ะ เอฟ ซี ชุดที่เก้านะคะชุดที่เก้าป้าแมวก็ให้ชายชนไปสองต้นนะคะ ได้ไปสองต้นค่ะหนุมานเข้าเฝ้านะคะได้ไป กระถางนี้ได้ไปสองต้นค่ะเข้าเฝ้านะคะเวลาเขา แตกกอมาเนี่ยใบเขาจะสวยมากกับชมพูนะคะ แล้วก็ได้ปราสาททองด่างไปหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ต้นนี้ ต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ได้ไปทั้งหมด ห้าต้นเลยค่ะต้นนี้สวยมากนะคะต้นนี้สวยจำชื่อไม่ได้นะคะอยู่ในชุดที่เก้าค่ะมีกระถางเดียวมีกระถางเดียวเลยค่ะให้ไปหมดยกฟอร์มกอไปเลยนะคะมีห้าต้นค่ะชุดที่เก้านะชุดสุดท้ายค่ะชุดที่สิบนะคะชุดที่สิบ มีนางพิ้วคู่ไปกับเจ้าจักรพรรดินะคะแล้วก็มีเหลืองด่างเกยชัยนี่นะคะ เอฟ ซี เหลืองด่างเกยชัยนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ แล้วโชคล่ำซำค่ะได้ไปสองต้นค่ะแล้วก็มีชายชนแดงสวยๆอย่างนี้นะคะต้นนี้ปีกกินนารีนะคะคู่กันไปเลยนะคะป้าแมวให้คู่ไปเลยนี่นะคะ เอฟ ซี จัดทั้งหมดสิบชุดค่ะวันนี้นะคะ เอฟ ซี ชอบชุดไหนโทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะวันนี้ป้าแมวจะรีบไปหาหมอก่อนนะคะ เอฟ ซี ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี สวัสดีจ้า